ขอพูดเรื่องความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับก็ พวกผมนะครับก็เป็นหนึ่งในครอบครัวนะครับที่สูญเสียนะครับ ก็สำหรับความรู้สึกเนี่ยก็เสียใจเป็นอย่างมากครับ แต่อีกใจนึงเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากครับ ที่พ่อเนี่ยได้รับเกียรติอย่างสูงสุดของชายชาติทหาร นะครับ แล้วก็ ขอบคุณหลาย ๆ หน่วยงาน ขอบคุณทาง พระราชวังนะครับที่ให้เกียรตินะครับ จัดงานให้พ่อเนี่ยอย่างสมเกียรติในฐานะทหารคนหนึ่ง ซึ่ง พ่อผมเนี่ยภูมิใจเป็นอย่างมากครับ ผมคิดว่ายังไงพ่อก็ภูมิใจ และครอบครัวของผมเนี่ยก็ภูมิใจครับ ก็สำหรับกองทัพเรือนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ ให้คำมั่นนะครับ ว่าจะไม่ทิ้งครอบครัวของผู้สูญเสียทุกท่าน นะครับ ก็ขอขอบคุณจากใจจริง ๆ ครับ เวียนหัวนะเวียนหัว
มองเห็นอะไรไหมครับกับเหตุการณ์ในครั้งเนี้ยครับ
ก็ เขาอยากจะไปอะค่ะ ก็คือเหมือน อยากจะไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ค่ะ เป็นพิเศษก็ ให้พาไปซื้อของใหม่ อย่างเช่นหัวเข็มขัดใหม่ผ้าแพรใหม่ แล้วก็เสื้อ จิตอาสาอะไรเงี้ยค่ะ ให้เตรียมใหม่หมดเลย แล้วเขาก็เตรียมแบบของแบบเนี้ยบมากค่ะ ไปครั้งเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะกลับมาวันที่20แต่เขาก็กลับมาวันที่20แต่ว่า เขาก็ กลับมา ค่ะ กลับ
ครับแล้วในส่วนครับในส่วนตรงนี้มีอะไรไหมครับที่ว่ามีความรู้สึกว่า
มาใน
เหมือนจะมีอะไรมาทักทายอะไรไหมครับก่อนจะเกิดเหตุอย่างเงี้ย
ถ้าชาวพุทธก็ บอกว่าอาจจะเป็นความฝันเนาะ เพราะว่า ฝันว่าตัวเองไปงานขาวดำวันที่15
ครับ
ไป แล้วก็เจอรุ่นพี่ๆรุ่นเดียวกับนักเรียนจ่ารุ่นเดียวกับเขาเยอะมากเลย แล้วก็ บรรดาแม่บ้าน แม่บ้าน36อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปขึ้นเขา แล้วก็พอเสร็จก็ เห็นน้ำทะเลมันสวยอะค่ะ ก็เลย ลงมาเพื่อที่จะขึ้นเรือเล็กๆ แต่พอดีเห็น มีตัวเลขอยู่ในน้ำนะคะ เป็นตัวเลข 422211 แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร คุณแม่ก็ ไปตีเป็นหวยเนาะ แต่ก็เพิ่งมารู้ว่าเรือสุโขทัยหมายเลข 442 อันนั้นก็เป็นหมายเหตุหนึ่ง ที่คุณแม่ฝันก่อนที่เพราะคุณพ่อมาขอที่จะไปราชการเนี่ยวันที่16ค่ะ แล้วก็ไปส่งคุณพ่อขึ้นเรือ แล้วก็ วันที่17ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปส่งที่เรือนะคะ ไปส่งขึ้นรถ เพื่อที่จะไปเรือ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ พ่อเขาก็ฝากที่เกิดเหตุอะค่ะพ่อเขาก็ฝากข้อความไว้ ในไลน์แล้วก็พยายามติดต่อกันก็ติดต่อกันได้ตอน 4 ทุ่ม 30 กว่านาทีก็ได้คุยกัน ประมาณ4 นาทีตอนนั้นรอเรือมาช่วย ค่ะ
ตอนเกิดเหตุพอ ตอนนั้นรู้ไหมครับว่าจะเกิดลักษณะอย่างนี้
ไม่ ไม่
เขาเขียนจดหมายมาเมื่อสักครู่อาจส่งไลน์มาใช่ไหมครับ
ส่งไลน์มาเฉยๆ
แล้วหลังจากเกิดเหตุแล้วคิดว่าน่าจะ
ก็น่าจะต้องกลับมาเพราะว่าเราก็เชื่อมั่น เพราะว่า กองทัพเรือก็มีเรือหรือว่าการ ขนย้ายนะคะเราก็เชื่อมั่นแต่ว่าโดย สภาวะอากาศค่ะก็ เราก็รอคอยค่ะ
เอกรันโตติสันโต ภาวันตุเต